สวัสดีครับ พบกับช่องอีสานเที่ยวนัวอีกคือเก่า เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไตรสามัคคี
ตั้งแต่ 5 บาท 10 บาท บริจาคทั้งหมดแล้วลูกเนาะ ครับ เป็นบุญของเรา ทำบุญ
วัดป่าหามครับ
ร้อนตนเองและครอบครัวได้ลูกนะ ครับ บริจาคไปเพื่อเจ้าของน้ำลูกน้อยครับ เหลือไว้นั่นไปซื้อขนมร่วมต่อบุญกุศลไว้
จุดรับดอกไม้ครับ
ใกล้วันแม่ของเรานะครับ พรุ่งนี้เป็น
มาแล้วมาไหว้
ที่ 12
หลวงพ่อประทานพรก่อนครับ
ครับ จัดก่อนได้ จัดหลังก็ได้นะแม่นะ เพราะไม่ได้ว่าอย่าง
คนที่เข้าไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ก่อนหลังได้หมดนะลูกนะ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ เป็นการแสดงออกบ่งบอกถึงเรา 60 กว่าแล้ว
ตอนนี้เป็นทางเข้าครับ
เป็นบ่าวเหรอ ฮะ เจ็ดเท่าไหร่ 77 ผมเป็นอ้ายผมอ่ะ โอ้ย อ้าย
ไม่ต้องถอดรองเท้า ไม่ต้องถอดเกิบ มันฮ้อนว่าซั่น
แม่เสียก่อนแล้ว เป็นผู้บ่าวอ่ะ
ฮะ ยัง
ผู้บ่าวบอกไงก่อนนะครับ ผู้ใดอยากได้
ตรงนี้เป็นทางเข้าเกาะเมืองบาดาลครับ
ยังเสียชีวิตดังโลก เป็นการเห็นเลยเขาขอเนาะ
อยู่วัดไตร
ไปเด้อ
สามัคคี
ผู้ใดอยากได้มาเอาเนาะ
อำเภอศรีสุวรรณครับ
ผู้บ่าวเดี๋ยวนี้มาบริจาค
จังหวัดศรีสะเกษ พาน
ขอบคุณ ขอบคุณกับพี่น้องของเราจากที่คนจาก
เข้าไปเดินชมภายในเกาะครับ
จากแม่ จากครอบครัวคุณสำราญ แก้วของเรา 100 บาท จากนั้นนางสาวอรพันธ์ของเรา นี่นะ
งามดีนะ
ของครอบครัว 100 บาทแน่นอน จากคุณอนัญญา อนัญญาของเรา ของเรา 100 บาท
เสี่ยงทายมั้ย ตัวนี้เป็นจุดเสี่ยงทายครับท่านผู้ชม มันเป็นพระราหู เป็นเกาะบาดาลครับ พญานาคปู่ยิ้มหนึ่งเดียวในโลก
จะอยู่บ้านไหนเลย ศรีราชาสำโรงทาบตำบลหนอง
ทำได้สวยงามมากครับ
ออกไปทางด้านที่เหนือ เมียจากหนองไปพุ่นนะ
เป็น
โมเมนต์ที่ไหนน้องดู
วังบาดาลครับเป็นกอหนึ่ง อยู่ตรงนี้ครับ
นั่นนะครับ สวิน
สร้างขึ้นมาได้
ไผต่อไผ
ประชาชนได้เขามากราบไหว้ครับ
เฮาทั้งหลายคน
กราบไหว้ขอพร
เฮาหูอยู่สะเทือนอุ่นอก
เดี๋ยวพาไป ชมพญานาคยิ้ม
เนาะโอ้
พญานาคปู่ยิ้มหนึ่งเดียวในโลก
น้ำตะกี้ไปอยู่บน
เป็นยังไงครับ
นะลูกนะ นะครับไปบวชเรียนเขียนอ่านอยู่ด้วยเนาะขอบคุณนะครับ ท่านมีแต่คนเก่งๆคนฉลาดนะลูกเนาะไปเป็นครูเป็นอาจารย์ทหารตำรวจนักบวชเยอะลูกนะ นะครับเขาเก่งกว่า
พญานาคปู่ยิ้ม
พ่อเอง
หนึ่งเดียวในโลก
ซ้ำนี่นะเป็นคู่เป็นอดีตท่านนี่นะ
เห็นปะ
นะครับแล้ว
ปู่ยิ้ม
ก็ข่วงหัวน้อยเงินก็น้อย นะครับ ได้เลยคนเพิ่มพูนคิดชอบอ่ะนะ เป็นรัฐมนตรีอยู่กระทรวงศึกษาธิการนะลูกเนาะลูกน้อยจะมาจะใส่จ้า ฮะ
วัดที่
สุรินทร์อยู่อำเภอ
อยู่ในอำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณครับ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่ง ของอำเภอศรีสุวรรณนะครับ สวยงามครับ มาขอพรขอโชคขอลาภได้ครับ เดินชมครับเร็วๆไปเลยครับ
นี่ก็โสมเดี๋ยวนี้เนี่ยมาใส่สามีห้ามโสมนะ โอ้ จากกำลังของเราบ้านอยู่โสมน้อยนะ ออกไป โอ้ยล่ำเลยแหละลูกเลย
เดินชมกันต่อครับ เดี๋ยวพาเดินรอบๆเกาะ
กับพี่น้องของเราสาธุชนคนใจบุญจากแท้ใจที่ไหนก็ตามลูกอ่ะ
มาเยี่ยมชมมาเที่ยวกันได้นะครับทำบุญทางวัด
ขอบคุณนะครับ
นี่เกาะวังบาดาลสวยงามมากครับ น่าเที่ยวมากเลยแล้วก็มี ท้าวเวสสุวรรณ
ถ้าเกิดได้อย่างไม่ทราบเหมือนกันนะลูกนะ
ภายในวัดนะ
คุณเด้อหลายเด็กแม่ พองามกับอ่านได้เยอะแม่ เขียนในพ่อ นะครับ มีพ่อมาสอเสือกับพ่อแม่ โอ้ยเขียนงามด้วยเด้อ
ก็ถือว่า
น้อยกับอ่าน เนี่ยผม
ทำได้ดีมากครับ ไปชมด้านหลัง
ภาษาลาวกับภาษาเขมรยังอ่านได้อยู่นี่ นะครับจะเขียนยังไงเขาเอาเลย
สวยงามครับท่านผู้ชม ไม่ควรพลาดเลยนะ ผมมาเยี่ยมมาชมกันได้เลยครับ
คือภาษา
อยู่จังหวัดศรีสะเกษกันเอง
มันก่อน
ไม่ต้องเกรงใจกัน
หลายท่านหลายคน นักร้องเพื่อนกระดังแน่ในบ่อนเนาะ ในบ่อนก็เข้าโอ้นะครับสอบประกวดนะครับ นักร้องหมอลำ ของ
ก็ภายในเกาะ
นูนของเฮานี่
บาดาลก็จะมีประมาณนี้ครับ
เป็นนักร้องหมอลำจากประเทศลาวนะแม่เนาะร้องเพลงมนต์
เดี๋ยวเราไป ชมจุดอื่นกันต่อครับ ไป
อันนี้มันจะใช้
ท้าวเวสสุวรรณ อยู่ด้านหลังครับ
แล้วอยู่น้องโกห้องเพลงชนะไป เห็นบ่
ชมมุมกว้างๆของวัดครับ
เห็นบอกปลามาเหมือนเด้อบอกพี่น้องมาเหมือน เพราะว่าสั่นเข้า
เป็น
ไปบอก
วัดดังของจังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ถ้ำบาดาลครับเดี๋ยวพากันไปเดินชม
ตรงนี้ก็ช่วยตรงโน้นก็จะไป
ไปกันเลยครับ
จะแบ่งนะชื่อหยังพ่อ
ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณของวัดไตรสามัคคีครับ
สีม่วงถือเป็นคุณพ่อ นะครับมาจากไหนครับ
ขอโชคขอลาภขอพรกันได้นะครับ เทพแห่งความร่ำรวย
ขุนหาญสกศรีสะเกษนะพ่อเนาะ กี่ร้อยครับ100 บาทนะพ่อเนาะ พ่อสมคิดนะครับ สีม่วงของเรา พ่อเนาะ
ตรงนี้เป็นชุดไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับ ตามกำลังศรัทธา
บ้าน อยู่หมู่ 1แล้วเนี่ยเนาะ50 บาทได้พ่อเอ้ยอายุเท่าไหร่พ่อขา
เป็นท้าวเวสสุวรรณกายมนุษย์
เสือจะเสือเลย
มาเดินชมภายในถ้ำครับ ทำบุญตักบาตร108โอ้สวยงามครับท่านผู้ชม ไปเดินชมภายในถ้ำกันนะครับ เป็นได้สวยงามครับ ตัวนี้พระนอน มาเดินปางสยาน ลูกชายเนี่ยไปยัง สวยงามครับท่านผู้ชม เฮ็ดได้ดีมากเลย ถึงจะบ่ใหญ่แต่ก็สวยงามครับ
จากอุทุมพรพิสัย
ภายในวัดไตรสามัคคีก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
นายธนโชคของเรา เพ็งแจ่ม จากโคกจาน 100 บาท นะครับ นางสาวปัทมาไว้
ผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ปิติยักษ์ของเรา 20 บาท นางสาวดา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่รับชม ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ
เพ็งแจ่มของเรา 100 บาทนะลูกเนาะ